ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับวันนี้ พี่ฟิล์มพาน้องสานะครับ มาทำอะไรครับวันนี้ครับ
มา ดูคุณแม่ตากข้าวเก็บข้าวค่ะ
เก็บข้าวเนาะ คุณแม่กำลังเก็บข้าวนะครับกำลังจะกรอกข้าวใส่กระสอบเพื่อที่จะนำไปไว้ที่บ้านนะครับ อ้าวไปกันเลยมาถึงแล้วนะครับโรงพยาบาลช้าง อย่าไปถอนต้นไม้นะ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย พี่วิ่งไปลูก <laughs> โอ้ยรองเท้าไม่ใส่นะครับพี่ฟิล์ม บอกว่า เก้าอี้ทับเท้านะครับแล้วใส่รองเท้าไม่ได้นะครับ โอ้ วันนี้ทีมงานมาเอาเด่น ช่วยทำงานสิ ช่วยทำงานแบกข้าวขึ้นรถหน่อยเร็ว ช่วยแบกข้าวขึ้นรถหน่อย
สาวมาสาวมา
โอ้สา หอมข้าวหรือเปล่าครับ
อยากช่วยหมด
สาอยากช่วยทั้งหอมข้าวครับ
เอ๊ะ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 
โอ้เอาถอยรถขึ้นมาแบกขึ้นเลยเดี๋ยวสุพรรณสาจะช่วย โอ้ควานเด่นนี่ไปไงมาไงครับโอ้โหเคารพธงชาติดีมากเลย ช่วยแบกข้าวขึ้นรถเลยเด้อ โอ้โหครับ วันนี้ได้พนักงานเยอะนะครับ
เออสา
เอาได้กี่กระสอบคุณแม่
ยังนะเหลือทางนู้นอีก
อ้าว ไม่หมดแล้ววันนี้
หมดเอาขึ้นให้หมดเลยวันนี้
เอา
1 2 3 4 5 6
นี่คือผลผลิตของเรานะครับ ข้าวน้ำท่วมวันนี้สุพรรษาก็มาให้กำลังใจ
น่าจะได้20 กว่าถุงนะ
20 กว่าถุง
มานี่
น้องฟิล์มก็ มาหาสุพรรษานะครับวันนี้นะครับ โอ้ยสุพรรษาอยากช่วยแล้วลูกอยากช่วยอยากช่วย อยากช่วย
เอ๊ะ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 
เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มแบกข้าวสุพรรษาจะช่วยไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พี่ฟิล์มแบกข้าวสุพรรษาจะช่วยไหม อ้าวถอยยาวถอยยาว โอ้ทีมงานวันนี้ ควานเด่นไปยังไงมาไงครับวันนี้ครับ
มานี่สามานี่
โอ้สากลิ้งกระสอบข้าวแล้วครับว้ายดึงดึงดึงจะช่วยแล้ว สุพรรษาจะช่วยดึง โอ้ ไปเดินขึ้นไปข้างบน เอาสุพรรษามานี่เอาสุพรรษามาช่วยเร็วมาช่วยทางนี้ พอ เอาสุพรรษาช่วยหน่อยสุพรรษา เอาช่วยสุพรรษาช่วยเร็ว เฮ้ย เอาไป เอาสุพรรษาจะช่วยมาพี่ๆมาเดี๋ยวหนูช่วยเองมา เอาพี่ฟิล์มมาให้กำลังใจทางนี้พี่ฟิล์ม อยู่ข้างๆรถนะช่วยยกข้าวเร็วเอา
ทำไมตัดผมเหมือนน้าเลย
โอ้ โอ้มาป่วนนี่จะมาช่วยครับนี่ โอ้โห
โบมานี่ ระวังเหยียบหลุมนะ
น่ารักมากเลยหนูสาวนี่มาให้กำลังใจครับผม โอ้โห ต้องยกสองคนไหนไหนไหน โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของหนูสานะครับเมื่อเอาพี่จิยกสิแล้วให้พี่ฟิล์มช่วยทำท่าจับนิดนึงอ่ะสุพรรษาจะช่วยไหม
ฟิล์มเล่นอีกแล้วฟิล์มเล่นอีกแล้ว
ยกจิยกพี่ฟิล์มช่วยหนูช่วยมา จิอุ้มขึ้นจิอุ้มขึ้นรถแล้ว โหจิแรงเยอะมากครับคนหนุ่ม
น่าจะเบาๆ
เอาฟิล์มไปช่วยจิหน่อยแล้วฟิล์ม ช่วยจิหน่อย
มันตกหลุมแล้วเราไปเบรกหน้าด้วย มันมีอะไรตัดหน้า
ว้ายสุพรรษาจะช่วยเอาข้าวขึ้นรถครับผม ดันสุพรรษาดันข้าวขึ้นรถแล้ว เอาดันดันดัน ดันเอาพรรษาข้าวขึ้นรถ เก่ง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  ดันดันเร็วดันดัน โอ้เก่งยังเลย หนูช่วยมาหนูช่วย
ผู้ขาดแล้ว
ช่วย เฮ้ย ช่วยแรงเกินไปโอ้กำลังเยอะเกินเอามา
เออสา
เอา ไปช่วยเอฟทีมไปแล้วหนึ่ง เอาหนึ่งสอง โอ้ยสมัครพี่ฟิล์มแท้ เอาดันสุพรรษาดันขึ้นขึ้นเร็วพรรษา พอแล้วออกมานั่งออกมา <laughs> เก่งมากเก่งมาก อ่ะ <laughs> น่ารักมากเลยครับสุพรรษาก็อยากช่วยนะฮะ ได้ดันนิดเดียวเก่าหนูจะยกเองมา <laughs> มาหนูจะยกเองพี่ฟิล์ม ให้สุพรรษาลองยกดูบ้างสิ ไปเอาอีกแล้วจะยกข้าวโอ้จะยกข้าว ไม่แทงไม่แทงนะใครยกใครยกเอา ใครยกขึ้นเอา
พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอา
หอมข้าวหอมข้าวหอมข้าว
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
หนูหอมข้าวพี่ฟิล์ม
มานี่ เออ
ได้ลมแล้วนะ เตี้ยม
มานี่มานี่มานี่ พอแล้วพอแล้ว
โอ้สุพรรษาลากเลยครับ
เออ
<laughs> หนูสามให้กำลังใจค่ะพี่ๆ เอาอีกแล้วขึ้นอีกแล้วเอา อยากช่วยอยากช่วย อยากช่วยจังเลยมาหนูเอง หนูเองหนูเอง หนูแรงเยอะนะ ไปวิ่งเตลิดไปเลยนั่ง โอ้ยมาให้กำลังใจนะครับวันนี้สุพรรษาน่ารักมากเลย ยกข้าวขึ้น แน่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  เป็นไรแล้วนั่น น่ารักมากเลยครับสุพรรษา เบรกลมนะโซ่อะไร ฮะ เอาไปพี่ฟิล์มไปอีกเข้าไปอีก ไปช่วยอีกเร็วไปช่วยอีกเร็วขอแรงหน่อยเร็วสุพรรษา ขอแรงหนูสาหน่อยเอา รอบสุดท้ายเอา ยกขึ้นอีกถุงหนึ่งพอ เอา เอาเอา เอา อ่ะช่วยช่วยช่วยดัน อึมอ๊บอ้าวพรรษาช่วยอึบอึบเออเอาเออเออโอ้ยเก่งแล้วอ้าย อ้าวเก่งจังเลยตบมือหน่อยสวดๆหน่อย FC อ้าวโอเคสุพรรษาช่วยยกข้าวด้วยโอ้โหเก่งจังเลย อ้าว เดี๋ยวจบคลิปก่อนครับผมน่ารักมากโอเคครับอ้าวน้องฟิล์ม
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ